ยินดีต้อนรับสู่ Drive Culture แหล่งรวมทุกเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์ ไม่ว่าจะเป็นอดีตปัจจุบันหรืออนาคต ถ้าคุณรักรถเทคโนโลยีและความตื่นเต้นบนท้องถนนอย่าลืมกดติดตามและเปิดแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกการอัปเดตของเรา วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับตำนานที่กลับมาอีกครั้ง รถที่ครองใจคนมาหลายยุคและเป็นมากกว่ายานพาหนะแต่มันคือสัญลักษณ์แห่งวัฒนธรรม รถที่เรากำลังพูดถึงก็คือ Volkswagen Beetle สองพันยี่สิบห้า รุ่นใหม่ล่าสุด นี่ไม่ใช่แค่การนำกลับมาแต่มันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ Volkswagen ได้นำเอาเสน่ห์ของ Beetle ดั้งเดิมมาผสมผสานกับเทคโนโลยีล้ำสมัย ขุมพลังไฟฟ้าและดีไซน์ที่ทันสมัยแต่ยังคงกลิ่นอายของความคลาสสิก เพียงแค่แรกเห็นคุณจะรู้ได้ทันทีว่านี่คือ Beetle รูปทรงโค้งมนอันเป็นเอกลักษณ์ยังคงอยู่ แต่ได้รับการปรับแต่งให้โฉบเฉี่ยว ล้ำสมัยและมีแอโรไดนามิกที่ดีขึ้นด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้าเลดทรงกลมสุดไฮเทคที่ยังคงความคล้ายกับรุ่นดั้งเดิม แต่เพิ่มความคมชัดและดุดันมากขึ้น โลโก้ วี ดับเบิลยู ที่โดดเด่นอยู่ตรงกลางยังมาพร้อมไฟเรืองแสง เพิ่มความล้ำยุคให้กับดีไซน์ และแน่นอนว่า Volkswagen Beetle สองพันยี่สิบห้า เป็นรถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเสียงเครื่องยนต์มีแต่การขับขี่ที่เงียบนุ่มนวลและเร่งความเร็วได้ทันใจ ด้านข้างของรถยังคงซิลูเอตที่เป็นเอกลักษณ์ แต่ถูกปรับให้มีเส้นสายที่สะอาดตาและโฉบเฉี่ยวมากขึ้น มือจับประตูแบบเรียบไปกับตัวรถ กระจกข้างถูกแทนที่ด้วยกล้องเพื่อช่วยลดแรงต้านลม และล้ออัลลอยก็ถูกออกแบบใหม่ให้ดูทั้งคลาสสิกและทันสมัย ด้านหลังของรถถูกออกแบบมาให้เรียบง่ายแต่ดูหรูหรา ไฟท้ายเลดทอดยาวเชื่อมต่อกันผ่านโลโก้ วี ดับเบิลยู ที่มีไฟเรืองแสงสปอยเลอร์ขนาดเล็กที่ออกแบบมาอย่างลงตัว และกันชนที่ซ่อนพอร์ตชาร์จไฟอย่างแนบเนียน เปิดประตูเข้ามาดูภายในคุณจะพบกับห้องโดยสารที่ผสมผสานระหว่างความคลาสสิกและเทคโนโลยีล้ำยุค แผงหน้าปัดเป็นหน้าจอดิจิทัลขนาดใหญ่ที่ลอยตัวอยู่กลางแดชบอร์ด ระบบอินโฟเทนเมนต์ใหม่ที่สามารถควบคุมทุกฟังก์ชันของรถได้เพียงปลายนิ้วสัมผัส เบาะนั่งถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ เพื่อความสบายสูงสุดและผลิตจากวัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ทั้งนุ่มสบายและพรีเมียมในเวลาเดียวกัน และที่พิเศษไปกว่านั้นคือระบบไฟสร้างบรรยากาศภายใน ที่สามารถเปลี่ยนสีได้ตามอารมณ์ของคุณ มาดูเรื่องสมรรถนะกันบ้าง Beetle สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้มีดีแค่รูปลักษณ์แต่มันถูกสร้างขึ้นให้เป็นรถที่ขับสนุก และแรงเกินคาด ขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าของ Beetle สองพันยี่สิบห้า ถูกพัฒนาให้มีหลายรุ่นเริ่มจากรุ่นขับเคลื่อนล้อหลังที่ให้พละกำลัง สองร้อยห้าสิบ แรงม้าไปจนถึงรุ่น จี ที สมรรถนะสูงที่ให้กำลังมากกว่า สามร้อยห้าสิบ แรงม้าทำให้มันกลายเป็น Beetle ที่แรงที่สุดในประวัติศาสตร์ อัตราเร่งไม่เป็นรองใคร รุ่น จี ที สามารถทำความเร็วจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายในประมาณ สี่ วินาที และที่สำคัญวิ่งได้ใกล้สูงสุดประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งแถมยังรองรับระบบชาร์จเร็วที่สามารถชาร์จจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลาไม่ถึง ยี่สิบห้า นาที เทคโนโลยีก็จัดเต็ม Beetle สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ด้านการเชื่อมต่อก็ตอบโจทย์คนยุคใหม่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายควบคุมทุกอย่างด้วยคำสั่งเสียง และยังมีระบบอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ โอ ที เอ Over the Air เพื่อให้รถของคุณได้รับการพัฒนาอยู่เสมอ Volkswagen ยังเพิ่มโหมด Social Mode ให้ผู้โดยสารสามารถแชร์เพลย์ลิสต์เพลง ปรับสีไฟภายในหรือเล่นเกม Interactive บนหน้าจอขณะจอดรถได้ และถ้าคุณเป็นสายฟังเพลงระบบเครื่องเสียงพรีเมียมที่ออกแบบมาโดยผู้เชี่ยวชาญด้านเสียง จะทำให้ทุกการเดินทางเป็นเหมือนคอนเสิร์ตส่วนตัว ด้านความปลอดภัยก็หายห่วง ตัวรถถูกออกแบบให้แข็งแกร่งพร้อมถุงลมนิรภัยรอบคันและมีเซ็นเซอร์อัจฉริยะที่ช่วยป้องกันอุบัติเหตุ และที่สำคัญ Beetle สองพันยี่สิบห้า ยังสามารถปรับแต่งให้เหมาะกับสไตล์ของคุณได้ ไม่ว่าจะเป็นสีตัวถังสุดจี๊ดแบบย้อนยุค หรือรุ่นพิเศษ Heritage Edition ที่มาพร้อมลวดลายสุดคลาสสิก ดังนั้น Volkswagen Beetle สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่การกลับมาแต่มันคือการพลิกโฉมครั้งใหญ่ มันเป็นรถไฟฟ้าที่สนุกมีสไตล์และยังคงรักษาเอกลักษณ์ของตำนานที่หลายคนหลงรัก แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับ Beetle รุ่นใหม่ มันคู่ควรกับตำนานเดิมหรือไม่ และคุณอยากขับมันหรือเปล่า คอมเมนต์มาคุยกันได้เลย และถ้าคุณรักรถยนต์เหมือนเราอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Drive Culture และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรา ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า